Lovely Scene Entertainment ภูมิใจเสนอ
ธรรมะพระธรรมสยามเมืองยิ้ม นำพาความสุขมาใส่ใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เลือกที่รักมักที่ชังในการให้ผลใครทำใครได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้ยุติธรรมที่สุดแล้ว เหลือแสนถึงฟ้าแสนปลื้มมิลืมมวลมนุษยชาติธรรมะคือพระธรรมแห่งพุทธศาสนาให้ทุกผู้ทุกคนประจักษ์แจ้งรู้ตื่นรู้เบิกบานในที่สุด ในพระพุทธศาสนาได้สอนเราไว้ว่าสติเป็นยอดแห่งธรรมการปฏิบัติธรรมจะด้วยวิธีใดก็ตามจุดมุ่งหมายอยู่ที่ความมีสติสัมปชัญญะ ในเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะเข้มแข็งดีแล้วจิตจะกลายเป็นมหาสติมหาสติเป็นสติอันยิ่งใหญ่เป็นพละเป็นกำลังเป็นอินทรีย์สติตัวนี้จะทำจิตใจให้มีความประพฤติดำเนินไปสู่ทางที่ถูกต้องซึ่งเรียกว่าอริยมรรคตัวเราคือผู้ที่ทำร้ายตนเองได้อย่างน่ากลัวสยดสยองที่สุดเมื่อใดก็ตามที่เราโกรธเกลียดเพ่งโทษมุ่งร้ายใครสักคนตอนนั้นเองเราหาได้ทำร้ายคนที่เราโกรธหรือเกลียดไม่แต่เรากำลังทำร้ายและข่มเหงตัวเราเองโดยไม่รู้ตัวธรรมะคือดับความโกรธดับความโลภดับความหลงคือรู้ทันใจเราบ้างนั่นเขาเรียกว่าเป็นคนมีธรรมะประจำใจคนที่ไม่มีธรรมะประจำใจหมายถึงคุยธรรมะได้แต่ทำใจไม่ได้เรื่องยุ่งของคนอื่นนั้นไม่มีที่สิ้นสุดเราไปแก้ไขเขาไม่ได้ส่วนเรื่องธรรมนั้นมีที่สุดมาจบที่ตัวเราให้มาไล่ดูตัวเองแก้ไขที่ตัวเราเองการยกโทษอาจดูเหมือนเราโง่เหมือนเรายอมแพ้เหมือนเรายอมแล้วเขากำเริบเราเสียเปรียบความจริงไม่ใช่ เรากำลังบำเพ็ญบารมีขั้นสูงคืออภัยทานอันเป็นทานบารมีอันสูงสุดอภัยทานคือคำสอนของพระพุทธเจ้านั่งภาวนาดูใจของเราดูรูปรสกลิ่นเสียงว่าเกิดมาจากใจความโลภความโกรธความหลงก็เกิดกับใจใจเป็นผู้พาปรุงพาแต่งให้สุขให้ทุกข์คิดดีคิดไม่ดีก็เป็นเพราะใจจึงให้พากันแก้ที่ใจ ผู้มีสติปัญญาแก่กล้าเพียงพอพึงเห็นได้ด้วยตนเองและจะมองออกว่าจิตนี้เองคือตัวทุกข์พึงรู้ว่าเหตุใดพระอร ทำไมพ้นจากจิตที่เป็นทุกข์เพราะจิตดวงนี้แปรสภาพเป็นธรรมธาตุเป็นธาตุบริสุทธิ์พึงเร่งบำเพ็ญเพียรภาวนาฝึกใจตนเพื่อให้รู้แจ้งเห็นจริงในภพชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ภพชาตินี้เถิดสาธุในธรรมทุกท่านเถิดแล้วพบกันใหม่ศีลเสมอกันฉันและเธอ